นี่มีเรื่องใหญ่นะครับผมทวนแบบนี้ก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับที่ King Power บริษัท King Power นะครับ Duty Free รายใหญ่ของไทยเนี่ยเขาทำหนังสือไปที่ AOT หรือการท่าอากาศยาน ไทยนะครับ AOT เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของสัญญาเป็นคู่สัญญาร้านค้าปลอดภาษี Duty Free นะครับในบริเวณสนามบินหลายแห่งปรากฏว่า King Power เนี่ยให้เหตุผลว่าเฮ้ยขอยกเลิกสัญญาในสามสัญญารวมทั้งหมดห้าสนามบินนะครับมีดอนเมือง มีสุวรรณภูมินะครับแล้วก็มีหาดใหญ่มีเชียงใหม่และภูเก็ตนะครับประมาณนี้นะครับเพราะว่าให้เหตุผลว่าโหที่ผ่านมาเนี่ยการคำนวณต่างๆเนี่ยของ AOT เนี่ยมัน มันเป็นการคำนวณที่ไม่ครอบคลุมภาวะเศรษฐกิจโควิด สิบเก้า นะครับปัญหาโควิด สิบเก้า ปัญหาการบินมาต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยจึงขอยกเลิกสัญญานะครับเพราะว่าเขาทำธุรกิจแล้วมันมันไม่ได้กำไรอย่างที่ต้องการนะครับเรื่องใหญ่นะ ปรากฏว่าหารือกันไปเมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่สุดแล้วนะครับวันนี้ช่วงเช้า AOT นะครับ ทำหนังสือแจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเรียบร้อยนะครับ คือหนังสือฉบับ นี่ครับเป็นหนังสือ เรื่องการอนุมัติให้บริษัท King Power Duty Free จำกัดนะครับเข้าร่วมโครงการขยายระยะเวลา ชำระเงินของผู้ประกอบการเชิงพาณิชย์และสายการบินณท่าอากาศยาน ของทททั้งหกแห่งที่ขาดสภาพคล่องพูดง่ายๆมีหลายบริษัทหนึ่งบริษัทที่เข้าร่วมโครงการนี้และได้รับอนุมัติก็คือก็คือ Duty Free ด้วยก็คือเอ่อ ก็คือ King Power ด้วยนะครับทีนี้ King Power เนี่ยเขาได้รับขยายขยายระยะเวลาในการชำระหนี้ออกไปในสามสัญญานะครับทั้งสัญญาทั้งสัญญาอนุญาตให้ประกอบกิจการร้านค้า Duty Free ที่สุวรรณภูมิหนึ่งดอนเมืองนะครับสอง และก็สัญญาที่สามเนี่ยเป็นที่ภูเก็ตเชียงใหม่และหาดใหญ่นะครับขยายระยะเวลาการชำระ หนี้ชำระส่วนแบ่งอะที่ต้องจ่ายกับ AOT ออกไปนะครับแต่ก็มีเงื่อนไขสำคัญนะครับดูด้านล่างนะ เงื่อนไขเนี่ย King Power เนี่ยนะครับต้องชำระดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละ แปดจุดแปดสี่สี่ศูนย์ ต่อปี เอ็ม แอล อาร์ บวกสองนะครับของค่าผลประโยชน์ตอบแทนขั้นต่ำที่ค้างชำระในแต่ละงวดให้กับทททุกเดือนคือพูดง่ายๆที่ค้างค้างค้างไปเนี่ยต้องจ่ายดอกเบี้ยด้วยนะที่ค้างเนี่ยในแต่ละเดือนดอกเบี้ยขั้นต่ำของอัตราผลตอบแทนขั้นต่ำที่จ่ายกับ AOT นะครับดังนั้นนี่เป็นข้อเงื่อนไขแรกอีกเงื่อนไขนึงเนี่ย เขาต้องการให้ AOT เนี่ยวางหลักประกัน นะครับวางหลักประกันนะครับวางหลักประกันเพิ่มเพื่อการันตีว่า จะสามารถชำระ สิ่งที่เอ่อเป็นหนี้ที่ค้างชำระได้อยู่ต่อเนื่องไปนะครับเพิ่มเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ล้านบาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทด้วยไงต้องมีแบงก์การันตีต้องมีการการันตีจากแบงก์หรือว่าเงินสภาพคล่องต่างๆเนี่ยมาการันตีกับ AOT นะครับนั่นเป็นข่าวสำคัญนะเพื่อนๆข่าวสำคัญนะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย ดูทำท่าทำท่าจะยกเลิกกันหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายเนี่ยจบลงด้วย วิธีนี้ครับ